สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม ไผ่ด่างอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ด่างลายพระนาย เป็นไผ่ของทางภาคใต้นะครับ ทางน้องนายเป็นผู้ค้นพบ สำหรับต้นนี้ผม ขุดแยกนะครับ แล้วก็มา ชำไว้ในกระถางนานมากแล้วนะครับ รากทะลุพอดีเพิ่ง ดึงขึ้นมานะครับ จากจุดที่วางชำเอาไว้ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ต้นนี้แบ่งให้ได้ รวมส่ง 1,000 บาทนะครับ สนใจทักมา สำหรับต้นใหม่เดี๋ยวกำลังจะขุดแยกนะครับ เนื่องจากกอมันค่อนข้างใหญ่แล้ว เป็นไผ่ที่ ลักษณะทรงพุ่มไม่สูงนะครับ เป็นไผ่ที่สามารถขุดแยกแล้วนำมาปลูกไว้ในกระถาง เป็นไผ่ประดับ ค่อนข้างสวยนะครับ ลายด่างก็สวยนะครับ เวลาถ้าเราตัดยอดใหม่บางครั้งใบที่เขาแตกออกมาใหม่เนี่ย มันจะมีความหลากหลายของลายนะครับ บางครั้งจะออกเป็นลายหินอ่อน นะครับ บางครั้งก็เป็นลายแบบ แถบใหญ่เลยนะครับ แต่ด่างหมดเลยนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเขานิ่งแล้ว สายพันธุ์มันนิ่งแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าปลูกแล้วจะเขียวนะครับสำหรับตัวนี้ รวมส่ง 1,000 บาทนะครับ ความสูงก็ เกือบ1 เมตร นำไปปลูกไม่นานนะครับ เดี๋ยวเขาก็แตกเพิ่มขึ้นมาได้ สนใจทักมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 0910515839 เพื่อนๆแอดไลน์มาได้นะครับ